ครับสวัสดีครับวันนี้ จะมาแกะกล่องสินค้า ที่ได้สั่งมาจากร้านค้าใน Lazada นะครับเป็น ขาตั้งมือถือ นะครับเป็นขาตั้งกล้องสำหรับมือสมัครเล่นนะครับราคาไม่แพงนะเราไปลองแกะกันว่าอุปกรณ์ข้างใน ร้านค้าส่งมาให้ครบไหมนะครับ
Okay. Yeah.
พร้อมแล้ว เราแกะดูเลยครับ ก็ห่อมา ดูโอเคอยู่นะครับ มีบุบนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไร แกะเลยครับ ติดเลย แล้วนะครับ นี่ได้มาแล้ว ครับ เป็นขาตั้งกล้อง3ขานะครับ TRIPOD 3110 Made in China แกะข้างในดูเลยครับแกะข้างในดูเลย มีถุงให้ด้วย กล่องวางก่อนนะครับ มีอะไรบ้างข้างใน ตัวนี้เป็น ที่ใส่กับโทรศัพท์นะครับตัวที่ใส่กับโทรศัพท์ วางไว้ก่อน สวยอยู่นะครับ ดูสวยอยู่นะครับสำหรับมือสมัครเล่นนะ ก็จะมี <coughs> อันนี้ เราต้องมาเสียบใส่ตรงนี้นะ เสียบใส่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เสียบเข้าไป ข้างนี้เสียบเข้าไปนะครับ เราก็จะได้ ขาตั้งกล้อง นะครับ รุ่นนี้จะยืดได้ ขายืดได้นะครับ ปรับได้ เดี๋ยวผมจะประกอบตัวที่ ใช้หนีบโทรศัพท์ใส่ข้างบน นะครับ เสร็จแล้วครับ ก็จะสามารถ ปรับได้นะครับ ปรับได้นะฮะ ปรับ เป็นแนวตั้งแนวนอนได้นะครับเราอยากได้แนวตั้งหรือแนวนอนเราก็ปรับเอานะครับ ทีนี้ตัวนี้ก็จะ ปรับ หงาย ปรับคว่ำได้ นะครับขาตั้งยืดได้3ระดับก็ สูงพอประมาณนะครับตรงนี้ก็จะยืดได้อีกนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ตรวจสอบอุปกรณ์ ตรวจสอบสินค้า จากทางร้านค้าที่ส่งมาให้ ก็ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คลิปหน้าติดตามชมนะครับว่า ผมจะนำเสนออะไรบ้าง นะ ครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับทางช่องดูดีนายหารนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.